สิเป็นแผนที่เจ้าวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อายจัดเต็ม <laughs>
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับปากเขาท่อมันท่อ
มาเลยครับมาเลยขอตึงๆขอตึงๆขอตึงๆเข้าไปหนึ่ง ขอตึงๆเข้าไปหนึ่งแล้วนะครับผม เข้าไปสองเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะครับ <laughs> หัว3 เม็ด ตึงไม่ตึงก็ดูเอา พี่ปลาเขียว เป็นไง ตึงไม่ตึงก็ดูเอานะครับแม่นจัดอ่ะแม่นจัดเลยอ่ะ ดีเสิร์ตได้ละเตรียมตัวกระบาลแยกได้เลย อยากให้อะไร3 เม็ดล่วงหัวทุกเม็ดอ่ะ ได้ทุกปืนจริงๆใช่ครับพี่สาได้ทุกปืนเลย มาดิ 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 โบล้อหัวเวอร์ชันล่าสุดดิจิตอลแบม <laughs> บึ้ม บึ้มโดดยิงอากาศบึ้ม บึ้ม <laughs> แกล้งเขา <laughs> หาแกล้งเขานี่ผมแกล้งแล้วผมตั้งใจแกล้ง ปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวาแบม อุ้ยเขายิงหัวเว้ย ล่วงเป็นไง บอกแล้วเอาผมยากครับเอาผมลงยาก ผมมันตัวเต็งอ่ะผมมันตัวเต็งของใจน้องอ่ะ สิให้อายไปแข่งเขา พี่เป็นคนม้งเหรอครับใช่ครับน้องชาย มันคงบ่ได้ อันนี้เพลงอะไรอ่ะ สิให้อายไปแข่ง แข่งเขา โทษเวลาบาดเจ็บหรอ โทษเวลาบาดเจ็บ ล่วง กูตูมันตัวเต็งกูตูมันตัวเต็งครับ ทดเวลาบาดเจ็บ cover แต่ผมร้องเพลงให้ฟัง ร้องให้ฟังครับเดี๋ยวร้องให้ฟัง ตึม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  ตัวจริง ของน้อง แค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา รอ ราคา สิเป็นแผนที่เจ้าวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อายจัดเต็ม <laughs> โทษได้บอโทษเวลาอีกแน่ได้บอโอ้ไม่โดนเลย ถือว่าอายขอ ไม่โดนจะโดนไหมวันเนี้ย ล่วง <laughs> ขอลูกซองบ้างนะ จบเกมไว้ลาย อายตายแม่นปอ เม็ดเดียวเที่ยวล็อบบี้ <laughs> เม็ดเดียวเที่ยวล็อบบี้ พี่เล่นซองเขียวเหรอใช่ครับ ของสู่ของไม่บ่ได้ดอกน้อง เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <laughs> ทดเวลาหน่อยครับทดเวลาหน่อย สี่เป็นแผนที่เขาวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อายจัดเต็มสุดท้ายเหตุประตูบ่ได้ โทษเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอายขอ ไม่ต้องร้องนะขอโทษครับผมขอโทษครับ ผมไม่คิดไงว่าถ้าผมร้องแล้วเขาแบบว่าเขาจะติดต่อมาจ้างผมไปร้องเพลงอ่ะเข้าใจปะ ผมไม่น่าร้องเลยเขาโทรมาแล้วเนี่ยผมไม่รับเฉยๆนะ เขาบอกให้เลิกแคสเกมแล้วไปร้องเพลงซะ ผมไม่ไปอ่ะ <laughs> ตาลายไหมไม่ครับไม่ลายครับผม แต่ตาเบอร์ครับเบอร์ว่ารักแถบครับเบอร์ว่ารักแถบระวัง <laughs> ปั่นจัดอ่ะ หนึ่งหนึ่งพี่เล่นอยู่ครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นปะ ทำไมไม่มีตังเลยอ่ะไม่มีตังซื้อลูกซองเลยอ่ะ ตายแล้วเหรอ ไม่เดียวเองนะตายแล้วเหรอครับ เพลง เพลินก็ได้ <laughs> เพลงโคตรสุดไม่ได้หม้อนะครับผมวันนี้พูดหยอกเฉยๆ อ๋อ มาดิ มาดิ <laughs> มาดิให้มันรู้ไปว่าใครมันโนหนึ่ง เป็นยา เอาไม่มีตังค์ซื้อปืนสักทีทุกคนจนจัด ด่านนี้โคตรจนใช่ <laughs> จนจัดแล้วมันสร้างอะไรทำไม skill ได้เรื่อยๆอ่ะคืองงนะ งงนะครับเนี่ย skill ได้เรื่อยๆอ่ะงงจัด โอ้โห เตรียมตัวตายรอเลย ล่วงหัวแตก บางทีมันก็ตึงเกินไป บัตรฟ้า เดี๋ยวเข้าไปน้องชายเดี๋ยวรอพี่แป๊บ พี่กำลังตึง โอ้ยบ้าหลอน ดีนะคนไม่หลอน ร่วง ที่เป็นแผนที่เขาวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อายจัดเต็มสุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้